ครับ ก็เพลงสุดท้ายครับ
โอ้ เพลงสุดท้ายแล้วครับเพลงสุดท้ายแล้ว
อยากให้ทุกคนมาสนุกกันเต็มที่ครับ
ใช่
เพราะว่า ยังไงแล้วเราก็
คนกันเอง
กันเองอยู่แล้ว
จะอยากคบกันทำไมไม่บอก อยากจะมาไม่อยากจะไป ออกไปไหนก็ไม่รู้ทำไม่เลยทำไมไม่พูดกันตรงๆล่ะ จะแอบคิดไปทำไมไม่บอก จะปล่อยให้คนไกลๆต้องงง กล้ามาชื่อเธอตั้งใจถ้าจะเจอมันคงเผยความจริงตรงๆนะ เรากันเองอยู่แล้ว โชว์กันแค่นี้ไม่เห็นต้องปิด คนเราจะรักไม่ใช่เรื่องผิด บอกมาเธอจะคิดยังไง คบกันมานานแล้ว แต่เพียงแค่เพื่อนเป็นคนรู้ใจ แค่กระซิบมาเบาๆได้ไหม จะมอบใจให้เธอทันที ใกล้กันได้อีกนิดนะชิดกันได้อีกหน่อยนะ อยากจะ พูดมาได้หรือเปล่า อยากจะแซะให้เธอแซะไม่ต้องกลัวจะเศร้าเพราะแค่เธอนั่นเอง จะอยากพร้อมกันเพียงเธอนั้นบอก จะยิ้มอยากใจเธอพร้อมเลย เลิกเฉยๆใช่แบบนั้นให้คุณเพื่อมันเคยชัดเจนเลยดีกว่า เรากันเองอยู่แล้ว โชว์กันแค่นี้ไม่เห็นต้องปิด คนเราจะรักไม่ใช่เรื่องผิด บอกมาเธอจะคิดยังไง คบกันมานานแล้ว แต่เพียงแค่เพื่อนเป็นคนรู้ใจ แค่กระซิบมาเบาๆได้ไหม จะมอบใจให้เธอทันที
ได้เลยนะอ่ะคุณช่วยบอก อย่าหลอกให้ฉันดีใจ ถ้าฉันยืนรักไป คุณต้องรับไว้นะคุณ รักกันแน่นะคุณช่วยบอก อย่าลวงอย่าหลอกให้ฉันดีใจ ถ้าฉันยืนรักไป คุณต้องรับไว้นะคุณ
เรากันเองอยู่แล้ว เธอเรื่องแค่นี้ไม่เห็นต้องปิด คนเราจะรักไม่ใช่เรื่องผิด บอกมาเธอจะคิดยังไง คบกันมานานแล้ว อยากให้เธอคืนเป็นคนรู้ใจ แค่มาชิดมาเบาเบาได้ไหม จะมอบใจให้เธอทันที จะมอบใจให้เธอทันที
ว้าว ขอเสียงปรบมือดังๆให้เดอะสตาร์ทั้งสี่หน่อยค่ะ
ขอบคุณครับ
โอ้โห เหงื่อเยอะเหงื่อเยอะพี่แจกทิชชู่นะตรงนั้น